สวัสดีน้องๆ วันนี้จะมาสาธิต การผสมน้ำยาเคมีสำหรับไว้ล้างมือนะครับ ในการทำงานเกี่ยวกับสารเคมี จำพวกไซยาไนด์ เราผสม เคมีตัวนี้ไว้เพื่อ ไว้ล้างมือล้างอุปกรณ์ของเรา เพื่อให้ไซยาไนด์มัน คืนสภาพเป็นกลางนะครับ ให้มันตายนั่นนะครับ อันนี้ส่วนผสมก็มีอยู่น้ำ1 ลิตรนี่น้ำ1 ลิตรนะครับ น้ำ1 ลิตรเทลงไปครับ อันนี้กรดซัลฟูริก100 มิลลิลิตร100 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ผสมกันไว้ ผสมกันไว้นี่ก็คือ คนให้เข้ากันนะฮะ แค่นี้คุณก็จะได้น้ำยา ไว้สำหรับ ล้างมือเวลาไปจับ ไซยาไนด์นะฮะ นี่ครับ ไซยาไนด์ก็ จะไม่ติดไม้ติดมือเรากลับบ้านด้วยนะครับ นำไปใช้ได้เลยนะครับน้องๆ เอามาฝากครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม